วันนี้เราจะมา test ลูกหมาก TRW แบรนด์ช่วงล่างระดับโลก test มันๆในแบบ Shock Point สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเบนซ์ Shock Point ครับ วันนี้จะมารีวิวพร้อม ผลการทดสอบลูกหมากยี่ห้อ TRW ครับ จริงๆ TRW เป็นแบรนด์ช่วงล่างเบอร์ต้นๆของโลกเลย ทั้งผลิตให้ โอ อี เอ็ม ก็คือของแท้ติดรถยนต์มาจากโรงงานหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ หรือผลิตสินค้า after market บอกเลยว่า TRW ด้านช่วงล่างคือเบอร์ ต้นๆของโลกเลยครับ ล่าสุดเราไปแข่งงาน Toyota Hilux Revo สิบเซียนประจำบาน ซึ่งควบคุมการบินโดยลุงโตใช่ไหมครับ
แล้วครับออกมาแล้วครับมาดูการกลับมาของเขาครับนี่ครับพี่โตครับสัมพันธ์ชาวศิลป์ครับกับพี่เชษจูเนียมครับ Shock Point Profender Racing Team ครับ
เราก็เลยได้ทำการใส่ลูกหมาก TRW เข้าไปในรถแต่จริงๆอ่ะเราใส่มาพักใหญ่และใส่มาตั้งแต่ช่วงต้นปีตั้งแต่ถ่ายคลิปที่ไล่พี่ยิมแล้วครับ แล้วก็ถ่ายที่เอาไปลุยทุ่งใหญ่นเรศวรอ่ะเราใส่ลูกหมากชุดนี้มาตลอดอยู่แล้ว เรากะว่าเราจะใส่มายาวๆ และจนแข่งจบรายการ Toyota Hilux Revo สิบเซียนประจันบานแล้วเราจะมาเช็คว่าลูกหมาก TRW เนี่ยมันจะทนได้จริงไหม จากการทดสอบลูกหมากกล้าพูดว่าทดสอบมาหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ถ้าเกิดลูกหมากคุณภาพไม่ได้จริง การแข่งขันในรูปแบบของ Revo สิบเซียนประจำบานแนว cross country ซึ่งมันจะหนักไปทางออฟโรดจะเน้นบินเน้นรุ่นหลุมหนักๆแบบนั้นนะครับถ้าลูกหมากทนไม่ได้จริงๆ ลูกหมากไม่ได้คุณภาพจริง บอกเลยว่ายังไงก็หลวมครับผม เท่าที่ทำการทดสอบ ไปวันนี้เราไปเช็คครับ หลังจากติดตั้งไปเนาะเอาจริง ๆ หลังจากที่เราไปลุยทุ่งใหญ่มาแล้ว ใช้ถ่ายคลิปที่ไล่พี่ยิ้มรอบนั้นเราก็ใส่เป็นชุดลูกหมากชุดเนี้ยเนี่ยครับเราใส่ลูกหมาก TRW ครบชุดเลยนะ ตั้งแต่ปีกนกบน ปีกนกล่างอ่าไม้ตีกอง แล้วก็ปลายแหลกครับ หรือลูกหมากกันโคลง เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยว่า คือชิ้นที่จะหลวมก่อนนะที่เบนเจอนะถ้าเกิดเป็นในรถรถแข่ง cross country ในเจ้า Revo Vigo เนี่ยมันคือชิ้นนี้ถ้าเกิดมันจะหลวมก่อน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ลูกหมากกันโคลงเนี่ยเคยเจอบางแบรนด์นะใส่เข้าไป วิ่งแป๊บเดียวเองวันเดียวเอง แบบบูทเนี่ยมันจะหลุดจากตัว housing ออกมาเลยครับ แต่ไม่พูดว่าถึงแบรนด์ไหน เราไม่โจมตีแบรนด์ไหนเราจะมาทดสอบแบรนด์นี้อ่ะโอเค ดูลูกหมากกันโคลงกัน ทุกอย่างก็ยังเป็นปกติเห็นไหม คือไม่มีการงอของลูกหมากกันโคลง ไม่มีการ ปิ้นพูดตรงๆเลยไม่มีการปิ้นของยูริเทนลูกยางอะไรครับปกติ หรือลูกหมากปีกนกบนก็คือปกติ สภาพก็โอเคยังค่อนข้างเหมือนใหม่มากครับผมฮะไปเช็ค ไม้ตีกองนะถ้าเกิดมันหลวมคือมันจะหลวมเลยนี่ครับนี่ใช้แรงออกนะ เนี่ยยังแน่นอยู่เลยครับผม นี่เป็นไง บอกเลยว่าลูกหมาก TRW ทนได้จริงขนาดอยู่ในรถแข่งนะ ตั้งใจทดสอบมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้ว เราอยากรู้ว่ามันจะทนได้ไหม เทียบจากรถแข่งที่ใช้กันโหดขนาดนี้ถ้าเทียบกับรถบ้านก็รวมๆประมาณแสนโลบอกเลยว่าทนจริงจบเอาอยู่ครับและจริงข้อดีของลูกหมาก TRW เนี่ย มีค่อนข้างครบตอบโจทย์รถในทุกๆรุ่น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับก็ ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของลูกหมากเนาะจริงๆ TRW มีทั้งปีกนกเลยครับ อันนี้ปีกนกบนของ TRW แล้วก็เหมือนเดิมครับ ครอบคลุมรถหลากหลายรุ่นสำหรับปีกนกบน ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์ครับ แบรนด์ช่วงล่างระดับโลก TRW ครับ เรื่องช่วงล่างค่อนข้างครอบคลุม หรือใครจะติดตั้งลูกหมาก TRW ก็เข้ามาที่ Shock Point ได้เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากการรีวิวการทดสอบไว้ด้วยครับ ใครจะ service ช่วงล่าง Shock Point รับจบทั้งระบบครับ เรื่องลูกหมาก Shock Point ก็รับจบครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ